สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานเนาะจ้ะอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมางวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งเก้าบนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้19เข่าของเพิ่นเนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้อาจารย์หนุ่มเราบอกว่า เด่นบนล่าง0เนาะจ้ะ เพิ่นให้มา09 08 03 02 04และ05 3ตัวลากยาว30เอกว่าสั่นพี่น้องคะ308และ309ตัวเด่นว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพระลานเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์หนุ่มกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางของเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ2ตัวล่างชุดเต็มของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้วงกลมให้เฮาเนาะพี่น้องเอาชุดเต็มชุดนี้ไปก่อนแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ อันนี้แนวทางล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งล่างแล้วมาเบิ่งเทิงพี่น้องค่ะแคปหน้าจอ2ตัวเทิงได้เลยเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางเทิงของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็ จวดจาดฟาดบึมแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวเทิงนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ้ายแพ้เขาเพราะเจ้าลำเอียงว่าซั่นค่ะพี่น้องคะอ้ายแพ้เขาเพราะเจ้าลำเอียงเพิ่นบอกว่านี้เลขดังกะนะเน้นๆ7997ไปโลดว่าซั่นจ้าพี่น้องมากระจวดน้ำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องคะอ้ายแพ้เขาแต่เจ้าลำเอียงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า แอดเฮงเฮงว่าซั่นวัดใจไปเลยว่าซั่น10หน่วยว่าซั่นพี่น้องคะ เพื่อนให้มา28กับ38ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แนวทางของแอดเฮงเฮงเนาะจ้ะ10หน่วยว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้วัดใจไปโหลด28กับ38จวดจาดคันมักว่าสั่นค่ะพี่น้องเนาะ แอดเฮงเฮงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยกับหน่วยว่าสั่นพี่น้อง10บ่มาเนาะ10เพิ่นลงให้แล้วเนาะจ้ะหลักร้อยคือ6กับ9หน่วยคือ3ว่าสั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะหา10มาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสบายเนาะจ้ะมาครบลางระยะสั้นว่าสั้นมาครบล่างระยะสั้นแอดสบายเนาะจ้ะ6892345 6892345มากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสร้าง10หน่วย โค้งสร้าง10หน่วยบนปรับสูตรใหม่ว่าสั้นแนวทางของแอดวันชัยเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะหลักร้อยเพิ่นมีอยู่ที่หลักร้อยมีอยู่ที่2679หลัก10มีอยู่158279ชนกันละเด้อพี่น้อง279นี่เนาะหลักหน่วยมีอยู่013 2367 3สูตรชนกันอยู่ที่7เนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของ แอดวันชัยโค้งสร้าง10หน่วยบนเนาะค่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ซอยคนตกงานว่าสั่นเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ ใบแท้เด้อว่าสั่นมาเบิ่งเม็ดเดียว415ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า24 14 34และ45 2ตัวมาได้ทั้งถึงและทั้งล่างว่าสั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ชุดเต็มลางแนวทางของ SKE นะจ๊ะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นเน้นอีหยังแน่เนาะจ้ะเพิ่นเน้นอยู่ที่24 26 35และ36ตัวรองเป็น25 4 34เนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางชุดเต็มลางเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางชุดเต็มลางเพิ่นก็เน้นให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ SKE เนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง วิ่งบนลางแนวทางของอาจารย์ท่องแดนนาคีเนาะจ้ะ1 กุมภาพันธ์66แลนบน6แลนล่าง0ว่าสั่นพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนวงในว่าสั่นเม็ดเดียวเน้นๆ457ว่าสั่นค่ะพี่น้องคันมักกะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ457มาสั่นพี่น้องพิจารณาได้เลยเนาะค่ะเนาะ457มาตัวว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคเด่นบนว่าสั่นเด่นบนงวดที่แล้วให้5เนาะพี่น้องเนาะให้5 7 5 6 มา5 5หลักร้อยงวดนี้6 4 3พี่น้องจ๋าเด่นบนผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อคือกันแต่ว่าเป็นผีเสื้อข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเด่นล่างหลุดว่าสั้นเพิ่นว่างวดนี้078จะมาตัวไหนสำหรับแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคเด่น10หน่วยล่างเนาะค่ะเนาะผีเสื้อเทวดาให้โชคว่าสั้นพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคฟันมาแล้วพี่น้อง สองตัวเนาะจ้ะเพิ่นเนาะเพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า75 78และ85ว่าซั่น1 กุมภาถึงงวดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องค่ะกันมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสร้างคนขีดตัวว่าซั่น ครบ2ตัวและ3ตัวบนว่าสั่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องเลขเด่นเพิ่นมีเลขหยังแน่เนาะจ้าสร้างคนที่ตัวเราบอกว่า1 2 0 1 3 4 5 8 9 2ตัวก็สิเป็น01จนฮอด09เนาะจ้า13จนถึง19 34จนถึง39 45ถึง49เนาะจ้ะแล้วก็58 59เนาะพี่น้องอันนี้คือแนวทางสร้างคนขีดตัวเนาะจ้ะแถม89ด้วยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มค่ะผู้ใดมักแนวทางสร้างคนกี่ตัวเพิ่นรุดโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสร้างคนกี่ตัวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแปลโดยอาจารย์สมบูรณ์ว่าสั้นค่ะเพิ่นว่าแปลภาพปริศนาเนาะจ้ะ3ตัวมี805 815 806 2ตัวคือ05 15 85 81และ6 06ก็สั่นแปลภาพปริศนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์สมบูรณ์ว่าสั่นพี่น้องมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุด3ตัวบนงวดที่แล้วเขาคู่โตเนาะจ้ะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะค่ะ3ตัวบนว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะมากตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัน10หน่วยบนว่าสัตว์เด่นวิ่งบน10หน่วยบนเจ็บฮอน ลงงวดแรกแต่ เดิน4งวดแล้วว่าสั่นสูตรนี่เพิ่นเฮ็ดเดิน4งวดแล้วแต่ว่างวดนี้เพิ่นลงให้เฮาเป็นงวดแรกเนาะจ้ะอากาศพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของ @KE เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้ว8กับ9 เพิ่นมาเก้าหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เด่น10หน่วยบนเนาะจ้ะงวดนี้1กับ0มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มห้องเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ เจพรเนาะพี่น้องเนาะ10หน่วยบนเจพรว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมังกรทะยานฟ้า2ตัวล่างเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ ล่างว่าสั้น30 31 36 98 45 52 62และ61มังกรทะยานฟ้าล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งล่างแล้วเบิ่งเทิงแคปหน้าจอเลยข้างเทิงยายไผบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นหลายเนาะค่ะพี่น้องมักแนวทางเพิ่นบ่ค่ะแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ คันสมมุติว่าพี่น้องมีตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะมีตัวเด่นก็ จวดจาดใส่เลยเหมือนยายไผได้8มาบนจังซี่เนาะพี่น้องเนาะได้8มาบนก็จับเป็น68 58จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ78จังซี่เนาะ18เนาะก็เป็นพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเม็ดเดียวสั่นเด่น3เฮียจอยเนาะจ้ะ34 37 39 392และ583จวดจาดจ้ะพี่น้องต่อไปเลยค่ะเลขติดล่างของอัน เทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้ะเลขติดล่างมี0179เนาะจ้ะ2ตัวเพิ่นก็สิเป็น01เนาะค่ะเนาะ01 02 06 07 12 16 17 18 19 72 76 78 79 92และ96มักกะจวดค่ะเลขติดล่างเทพบรรลือเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจับคู่ ไหนจัดไปว่าสั้นชอบคู่ไหนจัดไปว่าสั้น69 68 85และ89มักกะจวดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางชัยชุมแพใส่ชุมแพว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาเนาะ248 359 735 2ตัวคือ48และ59ชัยชุมแพ3ตัวเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจะใดที่ยายไพ่ว่าบ่ม่วนพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า